นี่ก็เป็นสมเด็จ วัดระฆัง อีกองค์ นะครับ ที่ไปเปิดกรุมา ในวันสงกรานต์ ปีพ.ศ. 2566 นี้นะฮะ ดูพิมพ์พระดูโครงสร้างของพระนะครับ ดูความหนึกเหนอะของพระ เกิดจาก คราบแป้ง คราบเต้าหู้ฟองเต้าหู้นะฮะ คราบแป้งที่โรยพิมพ์ ดูเส้นซุ้มนะฮะดูเส้นซุ้มดูความลึกของเส้นซุ้ม ดูความลึกของซอกรักแร้ระหว่างแขนขององค์พระ ดูการทิ้งแขนองค์พระฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือสวยงามครับ สวยงามฐานสวยงาม เส้นซุ้ม ด้านซ้ายมือขององค์พระหรือขวามือของเรานั้นก็จะแป้วลงเป็นเส้นเล็กนะครับเป็นเส้นเล็กๆไล่ลงมาไล่ฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะ ไล่จากฝั่งขวามือนะครับ ไล่จากฝั่งขวามือด้านนี้นะฮะ ไล่จากฝั่งด้านนี้ ก็จะแกะไปก็ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่อยู่เรื่อยๆพอเริ่มตรงนี้นะฮะเริ่มละเริ่มขยัก เริ่มแป้วเล็กลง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 นะฮะนี่ พระองค์นี้ตัดขอบชิดนะครับ นี่นะฮะดูเนื้อพระ ดูพิมพ์ทรงพระนะครับ เส้น บังคับพิมพ์ นะฮะ ชิดนี่มาจบนี่นะฮะมาจบตรงนี้ ดูเนื้อพระนะฮะ ความเหนอะ ของพระ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะดูขยายดูใกล้ๆกันนะครับ
มาตู
เป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับเป็นพระที่มีเสน่ห์ น่าศึกษาน่าค้นคว้ามากๆเลยดูเส้นซุ้มก็ประทับใจแล้วนะฮะ เส้นซุ้มครอบระฆังหรือเส้นครอบแก้วนี่นะฮะ ดูปลาย พระเกศนะครับ ฝั่งซ้ายมือองค์พระจะเห็นหูพระกันอยู่ลำไรนะครับ พระจะนั่งเอียงไปทางฝั่งขวามือ เล็กน้อย เข่าซ้ายพระจะกระดกสูง กว่าฐานชั้นที่1นะครับ ฐานหัวฐานชั้นที่1ก็จะสูงพอๆกับเข่า นะครับ นี่นะฮะ เส้นแตกลายงาขององค์พระ ความเหี่ยวความย่นเหมือนหนังคนแก่ เหมือนหนังคนแก่นะครับ มันโลหะแก่ๆดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีเนื้อสูงเนื้อนูน แล้วก็ค่อยๆไล่ slope มา ไล่ slope มา slope มา slope มาตรงนี้ จนกระทั่งมาติดพื้นตรงนี้นะฮะ มาติดพื้นตรงนี้ เห็นไหมฮะ และพื้น ร่องระหว่างชั้นที่1กับชั้นที่2เนี่ยนะฮะ พื้นเนี่ยจะต้องเป็นอันเดียวกัน พื้นจะเป็นอันเดียวกัน จะเป็นอันเดียวกัน จะเป็นอันเดียวกัน นะครับ รางหมูนะฮะฐาน ชั้นล่างนะฮะก็จะมีร่องกลางๆเป็นเหมือนรางหมูนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเกิดจากความยุบตัวของ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนื้อล้นมาตรงมุมเส้นซุ้มนะฮะ เนื้อล้นออกมานะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์นะฮะก็จะต่ำกว่า ต่ำลงมา สวยครับองค์นี้เป็นพระองค์ที่สวยงามมากๆองค์หนึ่ง เป็นพระที่มีมิติระหว่างองค์พระกับพื้นพระนะ จะมีมิตินะฮะเส้นซุ้มส่วนไหนที่เป็นส่วนสูงเนี่ยนะฮะ เป็นส่วนสูงส่วนนูน ที่โดนสัมผัสเนี่ยนะฮะที่โดนสัมผัสเนี่ย นะฮะก็จะเงามันนะฮะ ก็จะเงามันส่วนที่ยังไม่ค่อยโดนสัมผัสก็จะเป็นเส้นก็เป็นขาวๆมันคาบฟองเต้าหู้นะฮะดูด้านข้างนะครับ เป็น ด้านข้างนี้นะฮะ เป็นขอบปิดเขาเรียกขอบปิดขอบปิดคือขอบไม่มีเปิดไม่มีรอยย่นรอยแยกนะครับเป็นพระเก่าที่เป็นขอบปิด นะฮะนี่นะฮะ ขอบปิด นี่นะฮะรอยตัดสไลด์นะฮะ ตัดสไลด์ตัดเฉียง สวยงามครับองค์นี้ ดูด้านหลังของพระนะครับ นี่นะฮะด้านหลังของพระ จุดจ่ายตังเลยนะฮะเขาบอก ด้านหลังกับด้านหน้าที่จะไม่เหมือนกัน จะมีคราบว่าน มีรอยปูไต่รอยยุบย่นย่อของผนังพื้น การหดตัวของวัตถุ มวลสาร ต่างๆเห็นไหมฮะจะมีพื้นขยุกขยุยเป็นย่นย่นนะฮะเป็นย่นแล้วก็จะมีพื้นตึงๆนูนสูงพื้นนูนสูงเนี่ยจะเป็นพื้นตึงๆเรียบๆมีน้ำคราบน้ำว่านออกมานิดๆนะฮะ ส่วนพื้นที่ต่ำลงไปจะเป็นพื้นขยุกขยุย นะฮะ พื้นย่นย่น เกิดจากการยุบตัวย่อตัว นะฮะตรงนี้ก็จะมี น่าจะเป็น ผงธูปนะฮะน่าจะเป็นคราบผงธูป หรือจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการเผา ดำๆนะฮะดำๆ นี่นะฮะ เป็นพระที่มีมิติสวยงามมากนะครับ อีกองค์หนึ่ง เป็นพระที่สะอาดนะฮะ เป็นพระที่สะอาดมาก ดูนะฮะดู รอยกดของพิมพ์พระและก็การดึงของพระออกจากแบบพิมพ์ นะฮะก็จะมีรอยเหนอะรอยเหนอะรอยหนืด ของมวลสารของแป้งนะครับของ ดินสอพองของ ปูนเปลือกหอยต่างๆมันจะเป็นรอยย่นย่นอย่างนี้นะฮะจะเป็นรอยย่นย่น มันรอยกด แล้วก็รอยดึงออกนะครับ เหมือนกับเราเอาแป้งเรานวดแป้งได้แป้งทำขนมได้นะฮะนวดแป้งทำขนมได้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปกดลงพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วเราดึงออกมามันจะเป็นรอยอย่างเงี้ย แล้วแกะไหมฮะจะเป็นรอยแบบรอยดึงอ่ะ นี่นะฮะ มุมนี้นะฮะมุมนี้คาดการณ์ว่า มุมนี้นะฮะคาดการณ์ว่าน่าจะโดนจับ น่าจะโดนจับ ก็เลยย่นก็เลยโค้งเข้าไป ก็เลยแอ่น น่าว่าคาดการณ์ว่าน่าจะโดนมือจับ นี่ฮะ มุมนี้ คาดว่าน่าจะโดนมือจับแบบนี้ จับแบบนี้นะฮะ ก็เลยเป็นรอยนิ้วเป็นรอยแอ่นเดี๋ยวจะดูว่ามีรอยนิ้วมือไหม
เอาหมายมาพอดีเลยเฮ้ย
มองไม่เห็นนะฮะ โอเคนะครับ ยุบย่นย่อ รอยเหนอะ สวยงาม องค์นี้ สวยงาม นะครับ เป็นองค์สวยงามอีกองค์หนึ่งเลยทีเดียว ขอนำเสนอนะครับ ความเป็นธรรมชาติของการ พิมพ์พระองค์นี้
ถ้ามันไม่ใช่หน้ากอไฟก็
เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ
นึกว่าหน้ากอไฟ
โอเคนะครับผม